ไปจ้าเล่นเกมข้ามปี <laughs>
特別なクエストが来ています。
ถามขึ้นแรงไปเลยวะ
แล้วแต่
受注可能なクエストはこちらです。
กูต้องตีซีโนก้าใหม่นะเริ่ม
ตีเลยนะ
ตีหมาซีโนก้า ไอหมาแล้ว
เอาซิโนก้า
เฮ้ย อัปเกรด quest มาได้ไงอ่ะแรมเพจ
เวกแรมเพจไงมันเป็นอัปเกรดไออัปเกรดแรมเพจ
เหนื่อยนะมึงเราอ่ะสองคนนะ
ไม่ทำ quest กันให้มันเป็นห้ามมันคนละอัปเกรดกัน อันนั้นมันอัปเกรดแรมเพจไม่ได้อัปเกรดไอ้นี่ไม่ได้อัปเกรด
迷っておられますか？
quest
私もよく食事の献立で迷う。
ถ้ามึงจะไปตีซิโนก้ามึงก็รับไปก่อนเลย
またどうぞ。
เดี๋ยวกูเตรียมของก่อนเพราะว่า แดกยาไปหมดละ เดิน จะจับหรือจะตีทิ้ง
ตีทิ้งไปเลย
อาโมทู
ทำไมมันจะจับมันเลย
สติ๊กกี้ไม่ถามไม่เฉย แล้วก็ ระเบิด เอาไปแล้ว powder การ powder เอาไปแล้ว ปอกเบอร์รี่แล้วก็ เลือกเบอร์รี่ทู ไป แป๊บหนึ่งรับ quest กัน อ่ะไป อาซิโนก้าตอนนั้นมึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กูไม่ได้ไป
สุดเลยเหรอ
หลุดไง
โอ้ ไอสัตว์ลาจัง
เอาไงล่ะหวดแม่งไหมล่ะ
หวดแม่งเนี่ยลอยเฮียเลยเหรอ
ปาลาจังเลยก็เลยมา
ลาจังไอสัตว์เอ้ย พี่อยากตบน้องมานานแล้วแต่ก่อนอื่นนั้นพี่ขอเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บแมลงก่อน เฮียกูจับลาจังไปตีกับไอ้เฮียนั่นก่อนได้ไหมวะ ตีกับไอ้เฮียซีโนก้าก่อนได้ไหมเดี๋ยวกูไปหาผีเสื้อแป๊บนึง
ได้ดิ มึงรู้ไม่ใช่เหรอมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออใช่ไอ้เฮียไม่ใช่ผีเสื้อสัตว์แมงมุมพูดผิด
มันอยู่ตรงป่าไผ่นี่ไม่ใช่เหรอนี่ไง ใช่ปะวะ
ไม่นั่นมันแรงนู่นมันอยู่มุมนู้นนู่น ทางนี้นี่
เพราะว่าลาจังเราจะไม่เคยตีทั้งหวดเลย
ใช่ลาจังไม่เคยตี ให้หมดแฟดบงแฟดบ้าง
どれどれ。
เฟดบักแม็ก นี่คืออะไรนะ
แมงมุมรู้สึกว่ามันอยู่ฝั่งนู้นเอาไว้ทำระเบิดแฟลชไง
เอาผิดไอ้สัตว์เอ้ยล่วงยาวเลยกู
เดี๋ยวกูขึ้นไปจับลาจางก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาทางขึ้นเลย มึงจะจับไปตีทีโลก้าใช่ไหมล่ะ
ใช่
กูลองลากกันเลย
เออ ไอสัตว์กูต้องขึ้นไปอีกอะเนี่ย ทางไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงกูรื้อฟื้นกัน
อยู่สูงเลย
โอ้อยู่บนยอดอะหลับอยู่ด้วยไอสัตว์เสียงนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดดลงไปได้หรือเปล่าวะถ้าโดดลงไปไม่ได้เฮียนะ
เฮ้ยมีคนมาแล้ว มันหวดแล้วอะ คนมาตีทีโลก้าแล้ว
เดี๋ยวกูหาทางขึ้นไปหามันก่อน
ไปหามา
จะถึงละ
ไอ้สัตว์
เพิ่มแต่ไม่น่ากัน แบบลาจังลาจัง ลาจังหรอมานี่เลย นี่ลาจังเอ้ยเพื่อนลาจังมาแล้ว
ลงได้ปะ
もらった。
ว้าวว้าว ลงไหนวะลงได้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  ลาจังมาแล้วเพื่อนลาจังมาแล้วเฮ้ยนี่แน่ลาจังมาแล้ว
ลงเลย
ลาจังมาแล้วจ้าโอ้ยเฮียลาจังต่อยแรงสัตว์
腕が鳴るね。
ลาจังลาจังซัดเข้าให้
เฮ้ยเจอไป
よろしくね。
ปัก ปัก ลาจังอันติลาจังอันติอุ้ยซุปเปอร์ไซยาเอ้ย
โอ้ย โดนเต่าเนี่ยยิ่งเลยสัตว์
เฮ้ ย เฮ้ยนี่ลาจังมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเราจะตีจริงวะเห็นอย่างนี้แล้วไม่น่ากลัวที่ผายแบบ ตีทีโลก้าเป็นขนมเลย ไปน็อกดาวน์ ไปเอาวะส่งกันอะ
ไปละหนีละหนีละหนีละ
追っかけるぞ。
ไอ้เหี้ยเปิดซะ
เหี้ยจับลาจังมาทุบมั่งไอ้เหี้ย
ให้มันไปหากันอีกเดียวนะ
เดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวลาจังหนีมันตีแค่รอบเดียว เฮ้ยเหี้ยได้ของแรมันมา แต่เหี้ยละลาจังตัวนี้เดี๋ยวแต่ลาจังตัวทองอยู่ด้วยนะ เอาตีกันเว้ยเอ้ยเหี้ยลาจังหนี
ตีก็ดีดิเหี้ย ไม่เหนื่อย ตีทีละก้านก็เจ็บ
เจ็บ
โยนไปเลย
กูตกใจหมาเหี้ยดีจังเลยสัตว์ แฟดอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่มันยังกินแฟดกูอยู่ เพิ่มระเบิดหน้าไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย กูโดนโอ้โหดีนะหลบทัน
เฮเบเกอร์โดนหัก
หายแล้วเบรกไม่ทัน ว้า เต็มหน้าเลยโอ้โหกูตาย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 ทำมั้ง
โอ้โหมันสีนี่เอาชาเสร็จนี่หว่า
ใช่ มันชาร์จเสร็จแล้ว
ลูกไฟฟ้า ของหลับ
อุ้ย กูอุตส่าห์หนีมาฮิว
มีเกียร์บัคกับกันอยู่ถ้าไม่ใช่ตัวนั้นเนี่ย มีตัวเดียวที่กรีดทะลุกูคือตัว ไอ้คนผงหลับ
ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยเกือบโดน
เกียร์น็อกดาวน์ น็อก ไว้ไกลหน่อย เออเหี้ย
อุ้ยสัตว์แม่งไซโคมาหากู ตีเดียว
อืม
ได้เกตธรรมดา
มาไปไหนเนี่ย
เปิดด้วยระเบิดก่อนเลย ตีแน่โดนไปหนึ่งบึ้มไอ้สัส โอ้โหแล้วกูก็โดนมันหนึ่งบึ้ม
ตามแล้ว โอ้ยเหี้ยเอ้ย เจียเจ็บกระแทกไอ้สัตว์ออกไปนอก
ไอ้มันดอยวะน่ะ เออเขาแตกไอ้สัตว์
โอ้ยที่จะเห็นเบรกไม่ได้เลยสัตว์ไม่กระแทกกูลงตลอด อุ้ยน็อกไอ้เหี้ยดิ้น
ดิ้นไม่โดน
กระเด็นเลยเดี๋ยวนะเป็นเบรกเกอร์กิน
เข้าหน้าไป เฮ้ยคี คี
เข้าไปไม่อัด
มึงชนแซ่มึงจะขี่ไปไหนไอเด็กเหี้ย
สัตว์เลยนี่เอาไปไหนก็หมดวะ
มันจะไปไหนของมันวะ มันชนไม่เป็นแน่เลยเหี้ยมันเฮดอาต่ำเหมือนเราแน่เลยสัตว์
โอ้
เราไปตีกับลาจังไอสัตว์
เราไปตีกับลาจังหมด
กูก็นึกมันจะชนกำแพงไงฮะ
เออกูมันไม่ได้โดนแพง
อ๋อแล้วหัวกะลาจังไอสัตว์
มีแผนลาจังด้วยสุด
เอากูขี่ลาจังมั่งไอ้สัตว์เอ้ยมา
言うこと聞きなさい。
ว่าเขาให้
เอาเรื่อง
ปากเขาให้ไอ้สัตว์เอ้ย แล้วกูก็ปากเขาให้แล้วก็ทุบทุบแล้วก็อีกหนึ่งปากเขาให้แล้วก็ปากเขาให้แล้วก็ทุบทุบเอ้ยแล้วก็เอ้ยท่าใหญ่เอ้ย อ๋อเอาลาจังต่อยแม่งเลย นี่สัตว์เป็นไง กูไม่ชิบหายไอ้ตาเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ลาจังล้มกูขึ้นเลย
ไหนเราซีโรก้า
เริ่มเหนื่อยแล้วน่ะ
แต่ยิงใส่มันเลย
ตีไปตีไประเบิดรัวๆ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  ไอ้สัตว์หมดอีเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยอีไม่ดีเลยไอ้สัตว์ได้จะวางในแถบนี้เอ้ยแม่งหมด
เอา เย็นเหนื่อยเดินทางเพิ่มเลย
แต่นี่ก็จะไปตีกับลาจางต่อยสัตว์
เหี้ย
ไอ้สัตว์คุ้มสัตว์อัตราเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งบวกกับลาจังสองรอบ ไอ้เหี้ยเป้แอบไอ้เหี้ยเป้แอบลาจังไอ้สัตว์
ยังเจือดเลยสัส
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เถื่อนธรรมดามันเถื่อนมากไอ้เหี้ยลาจัง เฮ้ยเหี้ยตามมาไอ้สัตว์
ตามเหรอ
เออแม่งตามกูไอ้เหี้ย
ตามมาดู
เอาชิบหายมึงฆ่ากันแล้วกูยังไม่ถึงเลยสัตว์
แต่ได้60 วินึง
ตีกันไวเหลือเกิน
นั่นแหละเก็บ แล้วไม่ใช่เกตซีโรก้าบวกเลยนะ
ได้เกรดธรรมดาไหมกูอยากได้เกรดบวกไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยได้บวกมาเนี่ยนะโอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นมันเคี้ยว โอ้ได้เคี้ยวบวก2 อันในเวนเนี่ย อ๋อนั่นเล่นสวิปแอก ใช้ปืนของอะไรวะเนี่ย หาขออะไรไว้จะเยี่ยมมันยังกับม้าอัศวินนี่สุด
イエイ。
อี